ขอฝากเนื้อฝากตัวครับผมกับพี่น้อง หนองบัวลำพูไว้นำกันละกันครับผมมีโอกาสครับผมมีโอกาสมาเยี่ยมมายามขอเสียงบ้าน AB หน่อยได้ไหมจ๊ะ ตื่นยังครับแม่ ฮะ ตื่นแล้วแม่นบ่กินเข่าวมาไปวันเถอะฮะ กินเข่าวก็ไม่หยังเอาให้สัมผัสเนี่ย หลายแนวมันไหนแนวกินหลายอย่างเถอะแม่ ฟังนี่เด้กินกับหยังนี่ กินกับผัววะติผู้ใดว่า โอ้คือสิมาอ้างคักแท้ว่าแต่เจ้าของมีผัวน่ะนะ โอ้คักอีหลีเนาะ โอ้เอิญแม่บ่ค่อยตอบ เรียกแม่ไม่ค่อยจะตอบเลยนะฟังเนี้ย ไม่เรียกแม่เหรอเอิญเอื้อยก็ได้ครับสนะ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับตั้งแต่ขึ้นมานี่แนมเบิ่งแล้วนี่ก็บ่ได้อยากเอิญแม่ดอกเพราะว่าแนมลงไปนี่แต่ละคนนี่คือจังผู้สาวซ้ำน้อยนี่ล่ะ หน้านวลปุยลุยอยู่แต่งหน้ามาเบิ่งหมอลำมื้อนี้จะแม่นแต่ละคนเนาะมาน้ำไผ่เนาะ มาผู้เดียวมาน้ำมู ไหนวันนี้ใครโสดครับชูมือสูงๆหน่อยได้ไหมครับ วี่คักวี่แน่พุ่นอ่ะวูบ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 อยู่ <laughs> เอายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยก็แล้วกันนะครับผมช่วงนี้บ่เบาหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องมือนี้มีแต่ความมวลความสื่นสู้พี่น้องหนองบัวลำพูครับผม โยกเบาๆท้าแดดในช่วงนี้หน่อยนะจ๊ะ หน้าหนาวไงตอนนี้ หนาวจนเหงื่อตก ส่วนทางด้านข้างด้วยนะครับผม ไป ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจที่มอบให้น้ำกันและกันครับผมโหน่ารักมากๆเลยครับพี่น้องผู้ใดให้มา100 บาทให้กลับขึ้นไป100 ล้านเด้อให้อายเด้อ20 บาทให้กลับขึ้นไป20 ล้าน โอเคนะครับ <laughs> ตามอันไหนครับ เอ้าคนมาให้กระดูแลเจ้าของแหละครับผมอีหลี แม่ จริงๆนะผมไม่ได้เป็นคนสองมาตรฐาน จริงๆเป็นคนมาตรฐานเดียวอยู่แล้วมาตรฐานตั้งไว้ไงเห็นแก่เงินนะ เห็นแก่ได้ครับผม <laughs> ข้าคิดถึงพี่น้องดังเสียงของกองระฆัง อรดีแบนมากมือนี้ส่วนพี่น้องสุดหันษา เสียงดนตรีเจ้าเขาว่า ส่วนหัวใจให้หวั่นไหวแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย